ก็เขาละเจ้าลืมอายแต่งแม่ขันเจ้าพอใจแต่งใดแต่งไปอายบอนซ้อน รวยกระสังหอน นี่ก่อนลดฟอดขั้นกู ใส่ทองหนักเป็นกิโล ใส่โชว์ว่าเพิ่นคักหลาย เฮือนหอหลังล้านอยู่กลางบ้านเนื้อที่10ไร่ไม่ห่างเลย ขันหมากยาวปานรถไฟแต่งใดแต่งไปอายบอนซอน ถอนจะคือปะ ขอบคุณนะฮะเดี๋ยวกินให้เด้อ มันลอยแก้วตะวันแดงมาได้เลย เอาเดี๋ยว เอินควันบอนบอนด้วยคอนกันดังจนจนห้องเบาและใส่ไม้โคโฟนเอินวันผูแขนบอนไทย ขับมากลองยาวส่งตัวเจ้าบ่าวยิ่งใหญ่ คนซาได้แฟนดีละอายแต่งใดแต่งไปอายบอนซ้อน แต่งกระสังหล่อน
สวัสดีครับวันนี้จุ๊บอินเตอร์ก็วันนี้มารีวิวนะส่งชุดนะครับตัวนี้เป็น
ฝูงพักกันห้องแซว
เบส 4 นะครับ 21 นิ้วตัวแข่งนะครับอันนี้ลูกค้าสั่งแบบตัวแข่งเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเดินทางไปส่งกันชลบุรีนะเดี๋ยวท้ายคลิปไปดูบ้านลูกค้ากันนะครับว่าเป็นยังไงนะชุดนี้ก็จัดให้ตามงบนะชุดนี้ชุดแข่งนะเราทำเริ่มต้นนะเบส21 นิ้วนะตัวนี้เป็น21 นิ้วนะครับผมเราทำได้ตามงบลูกค้าเลยนะครับ มีงบเท่าไหร่ก็จัดมาได้แล้วก็ horn ตัวนี้ก็24 นิ้วนะครับท็อปสุดของ SA นะครับดอกนะครับ21 นิ้วไว้แข่งนะครับไว้5 นิ้วนะครับไว้แข่งนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นแหลมอีก12 หัวนะครับกล่องละ6 หัวนะครับก็ประมาณนี้เบส4 horn 2แหลม12นะครับแนวภาคกลางนะครับแนวหันชนนะครับ เขาเรียกว่ารุ่นเบสมินินะครับรุ่น horn มินินะครับ horn 2นะครับเบส4นะครับแหลม12 ตัวนะครับมากับชุด cross ปั้นนะครับวันนี้เราใช้ mix นะลูกค้าบอกอยากได้ mix นะครับก็จัดใส่ mix ให้นะครับ cross ปั้นนะครับปั้นเบสปั้น horn ปั้นแหลมนะแยกกันอิสระเลย Storm Sound System นะครับแล้วก็ไมค์ลอย1ตัวนะครับปลั๊กไฟ1ตัวนะครับตัวนี้นะครับนี่ชุดเครื่องปรุงก็ง่ายๆเรียบๆนะตามงบลูกค้านะครับลูกค้าอยากได้แบบไหนก็จัดให้แบบนั้นนะ power ขับแหลมข้างละ6ดอกใช้ 1,200นะครับตัวนี้อัพหม้อแปลงอัพเกรดหม้อแปลงให้นะครับตัว 1,200นะครับแล้วก็ 1,600อัพเกรดหม้อแปลงนะครับขับ horn ข้างละปากแล้วก็ 5,000 วัตต์ full bridge ตัวนี้นะครับผม ขับเบสข้างละ2นะครับ21 นิ้วไว้5ข้างละ2นะครับสบายๆเหลือๆนะตัวนี้ก็จะใช้เป็น rack ไม้ก่อนนะเพราะว่าลูกค้าก็ตามงบลูกค้านะครับนี่ rack ไม้เราก็เซาะโลโก้ Storm ไว้ให้เรียบร้อยนะครับผมนี่ทั้งตู้กลางตู้ rack ตู้อะไรนะชุดนี้ตู้ก็เป็นตู้ Storm แหลม Storm นะแต่แล้วว่าตัวพัดว่าแข่งก็ใช้งานพวกแบรนด์ SA เข้ามาร่วมด้วยนะครับผมชุดนี้ 160,000 บาทนะเดี๋ยวเดินทางไปส่งชลบุรีกันนะครับเดี๋ยวก็พาไปชมที่บ้านลูกค้านะครับผมก็ระบบ cross ปั่นนะครับตัวนี้มันแรงๆนะครับผมสีระเบิดนะครับไม้อัด นี่ครับระบบต่อสาย สายเราก็จะใช้เป็นระบบ Speakon ให้ลูกค้าใช้งานง่ายนะใช้ Speakon reed นะครับ4ทะ3สีนะสี เขียวเป็นแหลมนะครับสีส้มเป็นกลางนะครับสีน้ำเงินเป็นเบสนะครับสีน้ำเงินเป็นเบสนะครับแท่น5ฟัน full bridge ของเราก็จะยาวประมาณ90เซนนะครับ90เซนนะครับเนี่ยโต๊ะเนี่ยเมตรยี่นะครับความยาวก็คือเกือบสุดเลยนะครับผมตู้เบสก็จะเป็นรุ่นมีหูยกนะครับสีระเบิดนะครับผมนี่ ลูกค้าก็ดูคลิปเรามาแหละครับว่าอยากได้แบบแนวแข่งเลยนะครับต่อเพจโลโก้สตอมนะครับผม Sound System by ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับจัดให้หนักๆเลยนะครับชุดนี้นะครับออกแข่งได้เลยนะครับปั่นดีๆนะครับมีถ้วยแน่นอนนะครับผมก็ ให้ลูกค้าไปลอง test เอานะครับก็เรื่องของการจับ dB อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวพาไปตามชมที่บ้านลูกค้าแล้วกันว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเรา test ใหม่นิดนึง
เช็คเช็คทดสอบทดสอบ 1 2 3 4 5 เช็ค one two ทดสอบ อันนี้ก็เสียงใหม่นะชุดนี้นะเดี๋ยวเราเดินทางไปส่ง ชลบุรีนะครับ ชุดนี้ชุดแข่งนะเบส21 นิ้วนะครับไว้5นะครับ แม่เหล็ก 300 นะครับ กับ horn ตัวท็อป XA ตัวท็อปนะฮะ850 วัตต์นะ 24 นิ้วนะ แล้วก็แหลมสตอมนะฮะ 12 หัวนะ อย่างละ 2 อันนี้ก็คือถ้าลงแข่งก็จะลงแข่งรุ่นเบส4 mini horn นะครับผมต้อง horn 2 ปากเบส4นะครับแหลม 12 นะครับผมก็ตามมาด้วย ชุด cross ปั่นนะฮะปั่นเบสนะฮะปั่นเบสปั่น horn ปั่นแหลมนะฮะอันนี้มีไมค์ลอยมีปลั๊กไฟ อันนี้คือไม่ได้เน้นจะแข่งอย่างเดียวนะฮะรับงานได้ด้วยใช้ไมค์ใช้อะไรได้ครบถ้วนนะครับ ตัวนี้มีเอฟเฟกต์นะครับในตัว power นะชุดนี้ 160,000 บาทนะเดี๋ยวคืนนี้เดินทางไปส่งชลบุรีนะเดี๋ยวตามชมท้ายคลิปนะบ้านลูกค้าได้เลยนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวฟังเพลงแล้วเดี๋ยวจะตัดไปบ้านลูกค้านะครับ
ก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวเรามาชมเสียงเพลง sound นะครับตามงานแข่งนะครับ sound นี่คือแรงอย่างเดียวนะครับฟังไม่รู้เรื่องนะครับ
DJ Non Remix. This is Power T-Max Mini Sound. This is Power T-Max Mini Sound.
ก็ประมาณนี้มีงบเท่าไหร่อยากได้ชุดแข่งอยากได้18นิ้วก็จะถูกลงกว่านี้นะครับ18นิ้ว4ใบแบบนี้อาจจะจัดประมาณ100,000ก็จะถูกกว่าเยอะนะครับ18นะครับส่วนอันนี้21แบบแข่งงานเลยอยากได้18 21นะครับ24นะเราจัดให้ได้ทุกงบนะครับก็เดี๋ยวตามไปชมบ้านลูกค้ากันเดี๋ยวเดินทางไปส่งบ้านลูกค้าตามงบลูกค้าเลยนะครับผมเบอร์โทรตามด้านล่างนะครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยนะครับวันนี้ชลบุรีนะครับ อำเภอเกาะจันทร์นะครับตำบลเกาะจันทร์นะชลบุรีนะครับใครอยากฟังเสียงแล้วก็ทดสอบเสียงนะครับก็เดินทางมาได้เลยนะครับ อยู่แถววัดหนองชุมเห็ดนะครับผมอันนี้ตู้เราก็ตั้งเรียบร้อยนะครับ นี่ตู้เรา นะครับผมก็ มาส่งงานให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวพาฟังเสียงครับผม เดี๋ยวฟังเสียงกันครับผม เอาเข้าแล้ว เนี่ยบ้านลูกค้าครับ ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็บ้านลูกค้านะครับเรียบร้อยนะครับที่เราจัดเซตมาตั้งแต่หน้าร้านแล้วนะครับ1,200นะครับขับแหลมข้างละ2ข้างละ6ดอกนะครับ1,600ขับฮอนข้างละ1ตัวแล้วก็ 5,000 วัตต์นะครับขับเบสนะครับข้างละ2นะครับตัวนี้เป็น SA ไว้5ตัวแข่งนะครับคอร์สปั่นนะครับไมค์ลอยปลั๊กไฟก็ตามงบลูกค้านะครับลูกค้าก็มีงบให้เรานะครับ ก็เราก็จัดตามงบลูกค้าเลยตัวนี้ประมาณ เดี๋ยวพาไปดูตู้ก็ที่ตั้งหน้าร้านเลยนะครับผม21 นิ้วไว้5นะครับผมก็ตามที่รีวิวหน้าร้านมาก่อนแล้วนะครับผมชุดนี้จบ 160,000 บาทนะครับ 160,000 บาทนะครับพูดต่อหน้าลูกค้าไม่ได้นะครับลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวข้างบ้านได้ยินนะครับผมก็ เบส21 นิ้วนะครับไว้5นะครับ horn 24 นิ้ว SA ตัวแข่งนะครับ850แหลมจรวด 12 ดอกนะครับผมประมาณนี้ 160,000 บาทตัวนี้แข่งนะครับออกแข่งได้เลยนะครับเพราะว่าจัดตัวท็อปเกือบทั้งหมดนะดอกไว้5ตัวแข่งแล้วก็ horn 24 นิ้วแล้วก็แหลมจรวดนะครับ power ก็แรงๆนะครับโซนนี้นะครับก็เดี๋ยวมาชมได้เลยนะครับอยู่แถวหนองชุมเห็ดนะครับหนองชุมเห็ดตำบลเกาะจันทร์อำเภอเกาะจันทร์นะครับอันนี้บ้านลูกค้านะครับบ้านทรงโมเดิร์นนะครับเปิดอยู่ในป่ายางแบบนี้นะครับ สวนปาล์มนะครับง่ายๆสบายๆเลยนะครับวันนี้ก็ รีวิวอันนี้นะรถเราเดินทางนะครับเมื่อคืนฝนตกกระหน่ำเลยนะครับเต็นท์ต้องเอามาตากกันนะครับไปแวะนอนบางแสนมานะครับเมื่อคืนฝนกระหน่ำไป1 คืนนะครับก็เดี๋ยวเก็บแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวกลับนะครับเดี๋ยวก็คุยกับลูกค้า
รุ่นไหนครับ
ครับผมถามเจ้าของเลยครับนู่นเจ้าของ <laughs> โอเคไหมครับ นี่นะถ่ายลูกถ่ายลงหน่อยโอเคนะครับโอเคนี่ FC เราเลยใช่ไหมครับโทรหาผมนี่ตังเตรียมไว้แล้วตังเตรียมไว้แล้วเดี๋ยวค่อยนับตังกันนะครับแน่นอนครับครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับก็มัดจำมาให้ผมก่อนแล้วผมก็มาจัดแล้วก็มาส่งนะครับที่เหลือก็มาเก็บหน้าบ้านนะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวเปิดลูกทุ่งสักเพลงแล้วกัน
เอ้าจำไม่ได้ไว้
เดี๋ยวจัดให้ตามคำขอครับนางไอนะครับผมกับชุดแข่งนะครับผม
บ่ฮอดครับ คิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวใหม่ เจ้างามป่านว่านังไอก็ได้ชายาผาแดง ที่บ้านว่าเหมาะสมเป็นสิ่งสองตอนอ่อนเชียร์ให้แต่ง มันอยากเห็นเฮาหักเฮาแพง เบิ่งแยงกันฮอดฟังฟัน แต่หลายปีผ่านย้อนเงินย้อนงานและวันเวลา เหตุให้ทางเขาห่างป่าโชคชะตาพัดพลาจากกัน ถ้าว่าน้องนางไอ มีคนปอนไข่ได้เข้าพาควันจนมีลูกมีเต้าน้ำกัน อายนั้นจำต้องเห็นใจ เมื่อบุญตั้งใจ อายยังจำได้อยู่ริมหนองหานเมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นได้ย้อนตำนานพระแดนนางไอ ด้วยสัญญา สิบ่ให้ลงคือน้องหางใน อีกชัดชาติพาแดนนางไอ สิหากันไปบ่ไหวสาย
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครสนใจนะมีงบเท่าไหร่ก็จัดได้นะครับเบส18เบส21นะครับจัดเครื่องปรุงนะครับเราก็โทรมาคุยกันแล้วก็ตกลงกันอย่างลูกค้าท่านนี้ก็บอกเน้นดอก21มาแข่งนะครับ horn ตัวท็อปนะครับแหลม12ดอกนะครับเขาก็เป็น FC เราแล้วก็ดูเรามานานนะครับผมก็อยากได้คอร์สปั่นจัดคอร์สปั่นให้เลยนะครับผมก็ งบประมาณคุยกันตามที่เราจัดกันได้ลงตัวนะครับผมวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้สำหรับร้านจุ๊บอินเตอร์ก็เดี๋ยวเดินทางกลับชลบุรีกับนครปฐมนะครับผมก็ประมาณ200กว่ากิโลนะครับเราก็เดินทางมาส่งให้ลูกค้านะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับฝากเบอร์โทรด้านล่างนะครับ0825406540ฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ